แล้วมึงเข้าใจดีอย่างนี้ตกลงรักหรือเปล่าล่ะ แล้วกูจะรักกับมึงได้เลย ในเมื่อมึงเป็นนายโจรอย่างนี้ ก็แสดงว่ามึงยังไม่รักกูจะไม่รักกับมึง ไอเสือปอดไอเสือโผนตะตัวพ่อมัน เป็นเสือหรือนี่ตกลงไหมล่ะกูไม่ตกลงอ้าวทำไมตกลงสนธยากูจะบอกกับมึงอย่างตรงไปตรงมา นี่ถ้าหากว่ามึงไม่ตกลงกูจะฉุดมึงต่อประเดี๋ยวเข้าใจไหมกูจะปลุกปล้ำมึงเข้าใจไหมล่ะ ฮะ เข้าใจไหมล่ะไอ้สนธยา เฮ้มันจริงกติไอ้ป้าเด้อไอ้พ่อเด้อ หมาคู่ควังกว่า แหม่เอ้ยแหม่พูดคำสองคำมีชุดลีลากันแล้วอ่ะฮะ ถ้ามึงจริงแล้วเอาแต่กูยืนเมื่อยลักเฮ้ยใครไม่อ่านลักวันนี้ลูกเมียลูกเมียคือมาลากล่องกันนะกูตั้งกูเป็นยิ่งเหี่ยวไม่พอวางข้าวันนี้มึงมาลากล่องไอ้ตายพัดฮะจะนั้นก็ไม่เตะหน้าบวมไปแล้ว ว้า สำคัญเว้ย ว่าไงครับพี่ผาด แล้วมันจะเก่งไปสักแค่ไหนฮะเป็นผู้หญิงมันจะมีทางละ เอาล่ะ อีสนธยาถ้าหากว่ามึงท่าทายอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันมึงเตรียมตัวเข้ามึงเถอะกูจะจัดการกับมึงอย่าง เด็ดขาดไปเลยเข้าใจไหมล่ะเอาล่ะเชิญเลย แล้วพูดตามดีว่าไม่รักในว่าชักรำคาญ ต้องจัดการแล้วชุดครั้งแรกล่าสม ยืนจ้องมองนางรัง แล้วสามชมเกิดอารมณ์ขึ้นพิลึก คึกชะมัด เศร้าสู้ตายไม่ยอมตัวที่จะชัวกับโจร ไอ้เสื้อพ่นเสื้อเพราะแต่ทั่วพอมึงเลยใจจัดสัตว์ ซ่องวายลายไม่มุงพุงกะมัดละเศร้าเลยชัดเอาลงกลิง ออกมาโดนหอยิงนักมวยเสียแล้ว มึงไม่ตกลงอ่ะฮะ ไอ้สนธยา กูจะไม่ตกลงกับมึงหรอกเมื่อไม่ตกลงก็เตรียมตัวเถอะกูจะจัดการกับมึงเดี๋ยวนี้ว่าไงนั่นแน่ เข้ามาลองสิทีเฮ้ยกูตั้งหากว่ากูเป็นผู้หญิงอย่างนี้ลองสิ ไอ้ผาดไอ้ผอนเออเฮ้ยเฮ้ยว้าเฮ้ยเฮ้ย ตัวพ่อมัน ว้าว้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่นแน่อีสนธยา อีสนธยามึงจะเก่งไปสักแค่ไหนล่ะฮะโอ้ย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยสิ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เออ พี่ใครครับ พี่ใคร นั่นใครมารังแกผู้หญิงเลยวะฮะ ไม่แน่นอนว่าใครมารังแกผู้หญิงพี่ใครเอ้ย สงสารผู้หญิงเขา ผู้หญิงถูกรังแกสงสารเขา ผู้หญิงทุกคนเราจะต้องจัดมาอยู่ในประเภทแม่ของเราใครรังแกเราจำเป็นที่จะจัดการทำมันเสียงให้ได้พี่ใครแล้ว เอาเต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 า เฮ้ยแกมาลากยิ่งป่านนี้ เด็กมันมาห่านมาการมาวัดหลวงพ่อ เออนั่งเล่นรำวงรำ แล้วมันเดินมาแล้วมาลากคนนั้นค่อยเราพี่แม่เป๊ะพอได้ มาน้องแข้งมา ค่อยค่อยค่อยจัดการเลยจัดการเลยเฮ้ย เร็วไว้พวกเราเร็วไว้เร็วไว้ ช่วยฉันด้วยสิ ช่วยด้วย คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงคุณมาทางนี้นะครับปลีกตัวมาทางนี้ ให้มันเป็นเรื่องของผมจะดีกว่า คุณเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวฉันยังบอกเธอไม่ได้แต่ฉันจะจัดการไก่หมอนี้จะดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่โครงการอะไรของมึงนะอย่าบุกเข้ามา เฮ้ยบุกเข้ามายังไงไอ้เฮ้ยไอ้แอบพี่ไอ้แอบพี่ไอ้แอบพี่เฮ้ยเฮ้ย เร็ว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 พวกเราเร็วเร็วเร็วฮะ มันเรื่องอะไรของมึงอ่ะเรื่องเลยเรื่องเรื่องเลย เฮ้ย เออ เออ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  ไอ้ผลไอ้ ไอ้ผล สงสัยว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หน้าทางกับบัง เราจะต่อสู้กับมันไม่ได้ จำเป็นที่ต้องปลีกตัวไปเสียก่อนมาไอ้ผลแล้ว หยุดก่อนสิหยุดมึงเก่งจริงแล้วหยุดก่อนสิหยุด เร็วไอ้ผล เร็วเร็วเร็ว เร็วไอ้ยา เห็นแมงครูฟิต โอ้เธอจะไปได้แล้วไม่ทัน แล้วเธอการกลับมาแล้วนี้ แล้วจะไม่ได้ลามาตันแล้วก็เธอการกลับรอนรูปวับแล้วมาส่ง อ้อว่าเววารีสี เรียกแต่พลาปลายในแสนนี่ในสามปีอยู่ได้ไว้ดีมา ที่ใครเอ้ย ใครครับครับ เป็นไงครับ
ไม่บายตัวอีตานี่แม่แม่ ได้งอกครั้นหัวชกแต่ชวนชกคนไม่รู้มวย ตั้งใจนกกบเรือนี่ไอ้ ซอเก่าเข้าเก่าลูกลังมังลูกหน้าอ้อนมัง โมงูมังไอ้ ได้แรงอีตายนี่ เสียใจแรงไอ้พวกนั้นไม่ได้มาเล่มวยชกกัน ก็ชกมวยคุยคุยให้เล่ไม่มาแก้งโมกัน
กันย่อยกันย่อยบักเคยเรา ชกร้อยอีตายนี่บักเคยกู
มึงเห็นเลย
พื้กูไม่เห็นนะ กูทำตายเข้าไปช่วยมึงไงเดียว
ไม่ได้หรอก
เมื่อมึงอยู่บนในตานูน
เอาแล้วช่วยเพื่อน
ว่าช่วยพลิกไอ้มึงลงล่างเอามาพลิกตาน้องมาทำมา
มา บ้าน โง่ตายเดี๋ยวกัน
เดิน เห็นว่าได้ไหนเนี่ย
มันเห็นว่าแกงงูนะเห็นว่าแจ้งเราลงมาได้เลย
ค่อยว่าไม่ได้เล่หรอก
ไอ้แจ้งไหนนะ
เพื่อไม่ได้เห็นมันปีนขึ้นอยู่บนปลายเปล่า ตอนโตฮักลงนี่ ตึงตั้งตึงตั้งพล่วมไป น้ำจูดเปียกเม็ดเรือมันรั่วในตาเรือไม่รั่วมันจะกุยเปียกไม่ใช่เจ็ดแล้วกันเปียกนักแรงมันลอกไม่ออกมันติดแน่นแจ็ครี แจ็คช่องสามปีไม่เงี้ยไกวกลัวมดมันแล้วเจ็ดแล้วไปชื่อไปเชื่อเนี่ยก็ใกล้ซี่ก็บอกว่าก็ใกล้จากที่กูว่าที่ก็ได้แต่ว่าให้ได้ซ่านมากูก็ว่าซ่านก็เอาไปแต่กูเอาปานนี้เพื่อต้องตัดสินเลยกันซ่านเลยซึ่งกูก็ว่าเอาตัดสินก็เอากูว่ากันสิ้นต้องเอาตอนยาวไว้กูสิ้นตอนจันก็ไม่เอา
ไอ้ร้อยแล้วหรอ แล้วมันมันแรงไปน้อย
โอ้ยเดี๋ยวกูก็ไม่รู้กูพูดได้แล้ว ให้สำคัญเลือกเกินนะบักใกล้เรานะ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
แล้วไหนคุณผู้หญิงเมื่อประเดี๋ยวเลยครับนะเขาไปข้างในแล้วล่ะ
ไม่ทางว่าผมไม่ค่อยเที่ย
ก็เรียกเข้ามาสิครับ พี่เจ๋ง เรียกใครอะครับไม่เห็นใครนี่คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเออ มาทางนี้นะครับ นี่แหละพวกติดคนติดก็ช่วยพวกผมเดียวนะครับผมพวกผมอยู่ทางนี้ครับเออ คุณผู้หญิงครับ คุณอยู่ที่ไหนนะครับมาทางนี้แต่ คุณผู้หญิงครับ หน้าป้อมอยู่แก แก
บ้า
คุณผู้หญิงครับมาทางนี้แต่นะครับ ก็สวัสดีนะคะคุณ สวัสดีนะอ๋อเจ้าวลีติดกูกันแหละ อ่าชาวลีครับ สวัสดีครับคุณ นี่คุณชื่อไงนะ ผมเองก็มีนามว่าอ่า สุริยันนะจ๊ะสุริยันเลยคะครับ และคนนั้นชื่อไงล่ะผมชื่อว่าแก้งครับ นี่ข้างล่างนี่ว่าแจ้ง ปลาล่างเผือนนู้ชื่อว่าก้อยครับ
นี่สร้างคนพวกเรานี่ชื่อไอ้แก้งแจ้งก้อย
โอ้
แรงเบลอมึงแอบใกล้ปานนั้น อ๋อแล้วแรงเปลือแล้วมึงว่ากูจังใครเจอ อ๋อ แล้วกันเราชื่อปานนั้นหรอ ชื่อปี้ไอ้หมูโรยตายวงมาจ้ะ มันเปลี่ยนชื่อจ้ะใคร แล้วเปลี่ยนใจ แล้วไม่เปลี่ยนชื่อลงบนกูทีหลัง พอบอกอะไอ้แกงแจ้งใครหือปานนั้น ลงบนกูอะเปลี่ยนยังไง ใช่แล้วไม่ใช่มันโรดที่เราชื่อใครนะชื่อลุยไป ตามนี้ก็เขาเรียกลุยอะค่อยอะค่อย อืมแอมโรเปลือ เร็วเปลือไอ้โมอะ เฮ้ยทำโรก็ไม่ใช่โรแกกูไอ้แกเงโรแกแจ้งนู่น แอมโรแกแจ้งแอมโรเปลือแกงไอ้แจ้งไอ้แจ้งไอ้แกงไอ้แอมโรเปลือ แล้วค่อยไอ้แกงไอ้แกงไอ้ค่อยกับโรเปลือแต่ถ้าว่าเรายืนเรียงหน้าบันนี้ไอ้แกงไอ้แจ้งไอ้ค่อยงานแล้วมันโรตัวแจ้งมันเลย โอ้ย ไปเปลี่ยนชื่อจะไปไอ้แจ้งไป ไป ให้แล้วเปลี่ยนใจเหรอไม่เปลี่ยนเปลือมึงหาที่ชื่อแจ้งเจอเออ กันชื่อแจ้งโม่ ไปเปลี่ยนนะให้ไม่ใช่มันหายแต่เราเปลี่ยนชื่อต้องไปอำเภอไปอำเภอกันไม่รู้จักนายไปหนังเอ้าอยู่เลย เขามาทำให้หายไหม เออทำเพื่อกันนั้นพันนี้แต่ไม่ต้องเปลี่ยน เราอย่ายืนในหลงตัวตา เรายืนไม่ใช่ ยืนพันนี้กันอันละตึนแต่ชานชานอะไรบักค่อยก็เป็นบักแข้งบักแจ้งบักค่อยอ่ะอย่ายืนพันนี้นะ ยืนเพื่อตึนไปยืนตรงอื่นในร่องอ่ะตา เออไรแต่ปนั้นกูยืนอื่น ยืนตรงนี้ปื้อมั่งมาค่อย แจ้งค่อยไอ้แกง โง่มั้งเรียกกูยืนไหนเรา แล้วใช่กลับมาใช่อ่ะกลับมาใช่กูยืนพี่นะกูยืนตรงนี้แจ้งค่อยไอ้แกงแจ้งค่อยอ่ะ บอกกูไปยืนปะลังไอ้ค่อยแจ้งค่อยไอ้แกงอ่ะ กูยืนเหมือนนะ เปลี่ยนชื่อตามาแจ้ง พันนี้ตาตับตา ตานี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเวลาเขาตามกูอย่าบอกว่ากูชื่อแจ้งแก ไอ้มึงบอกว่าเพื่อ ถ้าว่ามึงไม่รู้จักกูที่แต่มึงตามกูเตาแล้วกูกูบอกเอง เออมึงชื่อเพื่อไอ้แจ้งเออเอออย่าบอกว่าชื่อแจ้งบอกชื่อแจ้งกูตีตายเลย เออแล้วมึงบอกว่าเพื่อไอ้แจ้งไอ้โม ก็ต้องว่ามึงชื่อเพื่อ กูชื่อว่ากำปลายเขาไอ้แน่นแหละชอบไปลั่ง ชื่อเพื่อไอ้แจ้ง ชื่อว่ากำปลายเขาไอ้แน่นแหละชอบไปลั่ง ชื่อว่ากำปลายเขาไอ้แน่นแล้วชอบไปลั่งสรุปแล้วว่าแจ้งโง่ ไอ้แจ้งปัญญาเว้ยตอนนี้ เออคุณขาว่าไงครับ นี่คุณจากไหนมานะ ก็ผมจากนครโกศลราชธานีมานะ จะรู้สึกขอบบุญขอบคุณมาก ที่คุณเป็นพลเมืองดีอย่างนี้
ที่ได้มาช่วยเหลือสนธยาตั้งหากว่าคุณไม่ช่วยเหลือ แน่นอนล่ะสนธยาต้องตกไปเป็นเหยื่อของพวกโจรกรรมแน่ล่ะ อ่าดีแล้วนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ผมจะขออ่าลาคุณไปก่อนนะครับ ถ้าจะไปข้างไหนล่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องติดตาม นุชชาของผมผู้ที่มีนามว่าสุริยานะ อ่าแล้วเป็นยังไงอ่ะ ก็ได้จากกันมาเป็นเวลาตั้งหลายปีแล้วครับคุณเป็นใครล่ะครับก็นี้ราชธิดาสาวของสมเด็จองค์พระราชาว่าไงล่ะโอ้โห นี่เป็นพระราชธิดาสาวกราบถวายบังคมครับผมไม่รู้เลยนะครับขออภัยด้วยนะอ่ะชื่อไงฮะ อ่าสนธยาโอ้ ฟ้าหญิงสนธยาอย่าเลยครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเลยครับยังให้ผมไปเลยไม่เอาไม่ไปไม่ได้หรอกนะไปถึงองค์พระราชบิดาเสียก่อนสิ ไปเลยครับมันเขาอีอีอีน้ำไป เพื่อที่มีไรกันมั่งครับ เออได้กินข้าวเย็นข้าวร้อนมั่ง
ว่าไปหาเจ้าเมืองกินข้าวเย็นนั่นน่ะ
เออเพื่อ ว่าไงนะสุริยันเอาเลยครับถ้าอย่างนั้นที่ไปก็ได้เลยครับ แล้วนางแฟ่ส่วน เศร้ากาชวนแล้วสุริยันพี ท่าทีแล้วนายออกเสียนักนะ เขาเป็นพลละเมืองดีนี่จอมเทวีจะต้องพา พาไปหาแล้วบิดาของยาใจ พร้อมเซโนและโยตา ว่าจะต้องพาด้วย แล้วจับตัวกันแต่นะพวกคุณจะพาคุณไปเดี๋ยวนี้
ครับครับครับ พระคุณเลยครับ
ว่าพร้อมเสโนและโยตานี้ก็จะพาด้วย ตามแค้นช่วยแล้วรีบมา ใจทำเลย รีบปลามปลามแล้วตามนางรังยาใจ รายข้าไทยก็ตามน้อง มุงมองมา ไม่จะไปในประเทศและก็แค่สถาน แต่ว่านำมงวงเวีย แคบกระเติดพลปลายนายเสนาและข้าปาราขึ้นบังคมบรมวงศ์ อ๋อแล้วบรมวงศ์ว่าข้าปาราขึ้นบังคม องค์พระเจ้าบรมวงศ์ อ่าณโอกาสนี้ เราชาวคณะจะนำมิตรรักนักชมทั้งหลายให้มาเที่ยวทัศนาจรที่นครหลวงอีกนครหนึ่ง นครนี้นะเขาเรียกกันว่าโพ นครโพธิยาราชธานีท่านที่เคารพ และการเหตุการณ์ในนครนี้นะนะไม่มีอะไรมากนัก ที่จะนอกเหนือไปจากโจรผู้ร้ายชุกชุมเท่านั้น พวกโจรในนครโพ โพธิยาเนี่ยดูเหมือนจะมีอิทธิพลเหนือไปกว่าผู้ครองนครเสียอีก แม้แต่พระโอรสขององค์ราชกษัตริย์ก็ยังถูกพวกโจรบุกเข้ามาลอบลงบุกเข้ามาปลงประชนได้ และกระโจรที่มีอิทธิพลอยู่ในขณะนี้นั่นนะ นั่นก็คือไอ้เสือศีลสอง เสือศีลสองนั่นนะมันปล้นไม่เอาทรัพย์สมบัติของใคร แต่แล้วมันบังคับไปถือศีลสอง หากใครไม่ปฏิบัติตามคำบัญญัติของมันแล้ว มันจะฆ่าโดยไม่มีคำว่าเมตตาหรือปราณี เมื่อเป็นไปอย่างนั้น ประชาชนก็มีความกลัวเกรงไม่กล้าที่จะออกไปทำงาน ทำให้ประชาชนเดือดร้อนทุกยอมย่านและเมืองเมือง เลยสมเด็จองค์พระราชาก็ได้ออกประกาศไปว่าผู้หนึ่งคนใดมาปราบปรามไอ้เสือศีลสองได้ และพระองค์ยังให้ราชาภิเษก กับราชธิดาสาวสนธยา แต่แล้วเท่าที่ประกาศมานะไม่มีใครที่จะมาปราบปรามมันได้ท่านได้เคารพ โอ้เลิกแล้วบรมยมมานาเนวโทมนัส ว่ากล่าวพระบรมยมนาและกาโทมานัตร้อนเรื่องรัชทายาท ไม่ทรงพระราชประสงค์ ครองทาโนโพธิยามายืนยงแล้วพร้อมด้วยองค์พระชายานี้เจ้าบารมี เราได้โอรสหนึ่งพระองค์ละกาทุบลงประชนซื้อเป็ดพ้นเลี้ยงเราเวง จริงแล้วน้องไม่แจ้งสิ ยังแต่องค์แล้วนงนุชราชบุตรีนามเทวีมิงวิมล ชื่อเจ้าสนธยา เธอทรงสร้างแล้วปรางแก้วแวววับวับแล้วที่ประทับกระสูงเยี่ยมนนละนองเทียมพระเวหา แล้วได้หมอไปที่ดาเช้านะเจ้านิทราพระบิดาเขาวังแหน สุดแสนรัก แต่เดี๋ยวนี้แล้วมีไฟในอาโจรามันมาปล้นฆ่าอาละวาด จริงแล้วน้องขนาดนัก บังเกิดเชื้อศีลสองนะขนองนักกับผู้พิทักษ์สันติราช กะมันไม่วาดกลัว
นี่ พระนาง ขณะนี้ฉันก็มีความกลุ้มพระทัย และคิดสงสารประชาชน ที่เขาจะต้อง มีความเกรงกลัวเสือศีลสองทุกคนไม่กล้าที่จะออกไปทำงานเอ๊ะเพราะความกลัว แล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดที่จะมาปราบปรามมันได้ มันเที่ยวอาละวาดฆ่าคน แม้แต่พระราชโอรสของเรามันก็ยังเข้ามาปรงประชนได้ เออ เมื่อเป็นอย่างนี้ฉันก็เลยประกาศประโคมข่าวออกไปว่าผู้หนึ่งคนใดมาปราบไปเสือศีลสองได้ และฉันจะให้ราชาภิเษกราชธิดาสาวคือเจ้าสนธยานั่นเอง ตามที่ฉันได้ประกาศนี้นะพระนางจะมีความเห็นอย่างไรบ้างเหรอจ๊ะ อาพระนาง
พระองค์เพคะตามที่พระองค์ประกาศไปนั้น และพระองค์ได้ ปรึกษากับราชธิดาสาวของเราแล้วยังล่ะ
เรายังไม่ได้ปรึกษาอะไรกัน
อ้าวแล้วถ้าหากว่าราชธิดาสาวของเราไม่ตกลงล่ะ พระองค์จะว่าไงนะ
จะไม่ตกลงไม่ได้ละพระนางฮะ
มันไม่แน่นอนหรอกเพคะทูลกระหม่อม พระราชธิดาสาวของเรา เขาเป็นหญิงจริงแหละแต่แล้วก็สนจะมัด ดูเสียทีวันหนึ่งก็จะแต่งตัวเป็นหงิบโป้ วันหนึ่งเป็นหงิบปี้ วันหนึ่งก็จะต้องปลอมเป็นสาวชาวชนบท อะ แล้วก็ปลอมตัวเป็นผู้ชายบ้าง สนชะมัดเลยนี่ แม้แต่ปราสาทสามฤดูพระองค์ทรงสร้างไงครับ สามปีกว่าแล้วลูกของเราไปประทับราวสามสิบวันไม่ได้ นี้ถ้าหากว่าปรึกษากันไม่ตกลงแล้วพระองค์จะอยู่ยังไงล่ะ
เออจะไม่ตกลงไม่ได้ละพระนาง
ฮะ
ราชธิดาสาวของเราก็อยู่ ภายใต้อภิสิทธิ์ของเราสิเขาจะดื้อดึงไปไม่ได้
ก็ทางที่ดีจะต้องถามเขาก่อนอ๋อนนท์ล่ะเข้ามาแล้วล่ะหาลองถามเขาสิ
ไหนล่ะ
นนท์
โอ้โหสนธยาเข้ามาแล้วโอ้เขาพาใครมาด้วยล่ะนะฮะ
อ๋อแล้วเดี๋ยวหน้ามนสนตยา เหนือกล้าวตาข้ามาไว้ ถวายบังคมเพคะเด็กพ่อ